ทำไมสินค้าจีนถึงถูก คุณจะทำยังไงก็ไม่มีทางถูกกว่าเขา อีกฝั่งหนึ่งก็ ตีอกชกตัวจะเป็นจะตาย เข้าไปทำไมเลือกข้างอะไรอย่างเงี้ยนะนะ ถามว่าแล้วรัฐไทยคิดยังไง วันนี้เรื่องหนักๆนะ น่าเบื่อ มีแต่เรื่องประเภทแบบ
พี่จะคุยหนักทำไมล่ะพี่ก็พูดเบาๆดิ
ช่วง สองสาม อาทิตย์มา ผมเชื่อว่าใครก็ได้ยินว่าโรงงานประกอบรถยนต์ซูบารุ แล้วก็อะไรอีกยี่ห้อหนึ่งนะ ซูซูกิจะปิดตัว เพราะต่อจากนั้นไปก็จะมีคนพูดว่าปีที่แล้วมีโรงงานปิดไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย โรงงาน ใช่ไหม ผมถามทุกคนว่าสาเหตุอะไรที่โรงงานปิดไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย โรงงาน แล้วสาเหตุอะไรที่ซูซูกิกับซูบารุต้องปิดโรงงานในประเทศไทย
ไม่มีคำสั่งซื้อ
ไม่มีคำสั่งซื้อ เศรษฐกิจไม่ดี
การ
ย้ายฐานการผลิต
การย้ายฐานการผลิต
การสนับสนุนของภาครัฐ
การสนับสนุนภาครัฐ คือจริงๆทั้งหมดเนี่ยมันก็ถูกหมดที่พูดพูดมาเนี่ย แต่มันไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหาได้ สิ่งที่เราพูดกัน ถ้าเราจะแก้ปัญหาพวกนี้เราต้องเห็นปัญหาก่อน ประเด็นใหญ่ๆเลยนะ ผมว่านะ ความสามารถในการแข่งขันของประเทศมันลดลง โรงงานปิดไม่ว่าจะเป็นโรงงานผลิตรถยนต์หรือโรงงานผลิตอะไรพวกนี้ต่างๆ พวกนี้ถามว่าในโลกมันยังมีดีมานด์อยู่ไหม แม้มันจะลดลงบ้างเนี่ย แต่ความต้องการไม่ได้ลดลงประเภทแบบพวกภาพถึงขั้นว่าไม่ต้องการเลย แต่ปัญหาของเราคือว่าความสามารถในการแข่งขันเนี่ย ทั้งในระบบอุตสาหกรรมและในระบบการจัดการของภายในประเทศเนี่ย มันสูญเสียแล้วก็มันไม่สามารถรักษาสถานะทางกิจการไว้ได้ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ที่ทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยมันลดลง ผมว่า มันอยู่ที่ปัจจัยในเรื่องของตัวความรู้ใหม่ๆที่เข้ามา ผมยกตัวอย่างเช่น รู้จักเครื่องกลึงไหม เครื่องกลึงเหล็กอะไรต่างๆ สมมติว่าเราจะกลึงแหวนกลึงน็อตสักอันเนี่ยเราก็ใช้เครื่องกลึงแบบ แบบแมนนวลมา วันหนึ่งเนี่ย คนอื่นเขาไม่ใช้เครื่องกลึงแบบนี้แล้ว เขาใช้ที่เรียกว่า ซี เอ็น ซี รู้จัก ซี เอ็น ซี ไหมฮะ ซี เอ็น ซี ก็คือเครื่องกลึงคอมพิวเตอร์ เราเนี่ยกลึงน็อตตัวหนึ่งเนี่ยใช้เวลาสัก สิบ นาทีเสร็จนะ น็อตตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ต้องสนใจนะ แต่พอ ซี เอ็น ซี มันเข้ามาเนี่ย สิบ นาทีเนี่ยมันกลึงไปร้อยตัว นี่ก็เรียกความสามารถ ทางการผลิตมันหายเลย ทันที พอมันต่างกันร้อยเท่าปั๊บเนี่ยนะ โอ้ยต้นทุนเวลาคิดง่ายๆ ต้นทุนเวลาหายไปแล้ว เขาอาจจะต้องมีค่าจัดการในเรื่องของการซื้อเครื่องจักรใหม่ที่มันสูงกว่าเครื่องกลึงแบบเก่าๆเนี่ย อาจจะสัก สามสี่ เท่า แต่ยังไงยังไงเนี่ยมันผลิตออกมาได้ร้อยเท่าอ่ะ ทุกอย่างมัน มันหายไปหมด นี่คือหนึ่งในความสามารถในการแข่งขัน กับสองคือสมมุติว่าผมทำเอ่อของขายเอาขนมครกขายคิดง่ายๆนะ คือวัตถุดิบขนมครกต้องมีอะไรบ้าง
แป้ง
แป้ง
น้ำตาล
น้ำตาล อีกคนหนึ่งปลูกข้าวโพดทำแป้ง อีกคนหนึ่งปลูกอ้อยทำน้ำตาล ในภาษาทางธุรกิจเขาเรียกอะไรรู้ไหม เขาเรียกว่า supply chain หรือสินค้าต้นน้ำ เสร็จแล้วก็ ผลิตส่ง เฮ้ย นี่ส่งให้ราคาทุนนะกับอีกคนหนึ่งเนี่ยต้องไปซื้อตลาด คุณว่าใครขายขนมครกได้ถูกกว่ากัน นี่อีกหนึ่งความสามารถในการแข่งขัน นอกจากนั้นเนี่ยผมทำขนมครก นอกจากผมทำถูกแล้วนะ ผมยังประดิษฐ์หน้าฝอยทองหน้าข้าวโพด
ท็อปปิ้ง มีท็อปปิ้ง
หน้าเออหน้านู่นหน้านี่ แต่อีกเจ้าต้นหอมอย่างเดียวตลอดมาจากไหนเนี่ย
คลาสสิก
ถามว่าใครจะขายของได้มากกว่า นี่คือหนึ่งเหตุผลว่าการหาโน้ตฮาวใหม่ๆ หรือการหาความรู้ใหม่ๆ เห็นไหมฮะ ในการที่จะ ทำให้ให้ขนมครกมัน มันแบบดึงดูดใจแล้วก็มีผู้บริโภคมากกว่านะต้นหอมแบบเดียว ใช่ไหมฮะนึกออกไหมฮะ ผมกลับมาตรงตรงนี้ว่าทำไมสินค้าจีนถึงถูก ก็เหตุผล สิ่งที่ผมเล่านี่แหละ จากสินค้าต้นน้ำไปถึงปลายน้ำเนี่ย เขามีหมด คุณจะทำยังไงก็ไม่มีทางถูกกว่าเขา ประเด็นต่อมา เรื่องที่สามคือเขามี demand และ supply ที่สมดุลกัน ไม่ใช่สมดุลนะผมว่า supply เนี่ยล้นหลังๆ คุณสังเกตว่า สมัยโควิด ประเทศจีนไม่เดือดร้อนในเรื่องเศรษฐกิจเลย เพราะอะไร อย่างที่ผมบอกว่าประเทศจีนเนี่ยหนึ่งประเทศเนี่ยถ้าเทียบประเทศไทยก็ประมาณสักยี่สิบประเทศรวมกัน จี ดี พี ใหญ่ๆของเขาก็คือการซื้อการขายการภายในประเทศเป็นหลัก เศรษฐกิจมันหมุนได้ด้วยตัวเอง คือมันต้องอยู่ที่ผู้นำอะนะ คือตั้งบริษัทมาแล้วเราผลิตของก็ดี หรือว่าจะคนซื้อมาขายไปก็ดีเนี่ยนะ มันก็สามารถ cover ได้แล้ว ถ้าเกิดสมมติว่ามณฑลนี้ไม่พอก็ไปขายมณฑลอื่นต่อได้ เพราะแต่ละมณฑลนี้ก็เหมือนกับประเทศหนึ่งประเทศแล้ว แต่พอตอนหลังๆ พอเขาผลิตมากๆขึ้น พอ demand supply มันอยู่จุดบรรจบแล้วเนี่ย นั่นหมายถึงว่าส่วนที่ผลิตเกินเนี่ย มันกลายเป็นต้นทุนที่ต่ำมาก พอ <coughs> พอพวกเนี้ย มันเกิดขึ้นมันหมายถึงว่ากำลังการผลิตที่มันเหลือล้น กำลังการผลิตที่มันเหลือล้นเนี่ยมันก็ออกมาตีตลาดต่างประเทศได้ โดยที่ทำให้ต้นทุนเนี่ยต่ำกว่าความเป็นจริง มากๆ เพราะหมอมาตีตลาดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วยังไงอย่างที่ผมบอกยกตัวอย่างคุณเป็นโรงงานผลิตเหล็กคุณต้องไปขายลูกค้าเส้นละร้อยแต่ปรากฏว่าเฮ้ยพอคิดไปคิดมารับจากจีนมามาขายลูกค้าเหลือเส้นละแปดสิบ เจ็ดสิบบาทเงี้ยจะผลิตทำไม พอไม่ผลิตแล้วรับมาเนี่ยนะ อันดับแรกเลยมันเป็นที่มาของการลดคนงาน มันก็กระทบแล้วกระบวนการมันอาจจะยังพอมีอยู่แต่จากที่ใช้คนร้อยคนอาจจะใช้คนแค่หกสิบ เจ็ดสิบคน และขณะเดียวกันเนี่ยจีนเขาก็ต้องการระบายสินค้าออก อันนี้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องของการครอบงำทางเศรษฐกิจเพราะว่าสังเกตที่ว่าคุณเข้ามานี่ตอนนี้ไม่มีอันไหนไม่ใช่สินค้าจีนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยไปสู่เรื่องของการทำอย่างไรจะมีความสามารถในการตั้งรับการลุกลานจากสินค้าที่เข้ามาได้ สมัยก่อนที่เรามีญี่ปุ่นเข้ามาเอารถยนต์ญี่ปุ่นแล้วกันญี่ปุ่นเข้ามาตั้งโรงงานผลิตสินค้าโรงงานพวกนี้ยังช่วยให้ เกิด supply chain ในประเทศ มากมาย ผลิตขึ้นมาคันหนึ่งเนี่ยต้องมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกเยอะแยะ แต่ขณะที่รถจากประเทศจีนเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ย พอผลิตปั๊บเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกวันนี้คำว่าผลิตในประเทศของจีนเนี่ยนะคือมีแบบแล้วก็ส่งให้ supply chain เก่าๆที่เป็น supply chain รถยนต์สันดาปเนี่ยนะ ผลิตอุปกรณ์ให้แล้วตัวเองประกอบถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เป็นเป็นสินค้าต้นน้ำอ่ะมันก็รอดเพราะก็ไม่ผลิตสินค้าส่งโรงงานญี่ปุ่นมาผลิตสินค้าส่งโรงงานจีน ถูกไหม แต่ถ้าไม่ทำมีสองอย่าง คือขนมาแล้วเอามาประกอบในประเทศมันไม่มีประโยชน์สองคือพอรัฐบอกว่าให้ใช้วัตถุดิบในประเทศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาตั้งโรงงานลูก แล้วก็ผลิตแล้วก็ส่งป้อนตัวเองไม่มีประโยชน์อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถามไทยได้อะไร เรื่องบอกเงี้ยเราอะทำอะไรไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับนโยบายของผู้
นโยบาย
ของรัฐ จะจัดการยังไง ไหนๆพูดเรื่องรถยนต์พูดต่อในยุโรปกับในอเมริกาก็มีมาตรการในการจัดกีดกันสินค้าจีนแต่ใช้มาตรการไม่เหมือนกันในอเมริกา ขึ้นภาษีเลย <laughs> รถมาจากจีน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครได้รับผลกระทบ ชาวบ้านได้รับผลกระทบเพราะซื้อซื้อสินค้า
ใจเย็นนะ
พูดง่ายๆว่าพยายามที่จะ สร้างกำแพงกีดกัน แต่พอเป็นยุโรปปั๊บยุโรปไม่ได้เลือกใช้วิธีการขึ้นภาษี ยุโรปใช้วิธีการในการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการรถในประเทศมีความสามารถในการแข่งขันกับรถจีนแต่ขณะเดียวกันคือคนยุโรปเขาก็ใช้แบรนด์ใช้ใช้สินค้าของเขาเนี่ย มีมากกว่า เพราะนั้นเนี่ยในยุโรป รถยนต์จีนยังไม่สามารถครองใจตลาดคนยุโรปได้ ไม่เหมือนประเทศไทยประเทศไทยอะไรมาซื้อหมดเลย
มีมีทุก มีทุก
เออซื้อหมดทุกอย่างเลยเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ไม่นั่งบ่นเขารถจมน้ำดี <laughs> ก็ไม่นั่งด่าเขา ฮะเพราะนั้นผมว่า ไทยอ่ะวันนี้เนี่ยนะ จำเป็นที่จะต้องมีมาตรการในการชะลอการลุกลามทางเศรษฐกิจ ถามว่าทำไมผมใช้คำว่าชะลอการลุกลามทางเศรษฐกิจ คุณไม่สามารถที่จะไปต่อต้าน สินค้าจากต่างประเทศได้ เพราะอะไรที่หนึ่งคือเอาของถูกยังไงมันก็ต้องดีถูกไหมไม่ได้หมายว่าสิคุณภาพดีนะแต่หมายว่าของถูกยังไงมันก็ทำให้ต้นทุนในการดำเนินชีวิตมันถูกลง เข้าใจไหมฮะ ขณะเดียวกันก็อย่าลืมว่าคุณก็ยังอยู่ใน สภาวะของการพึ่งพาสมมติว่าคุณไปตั้งกำแพงภาษีสินค้าบางอย่างไว้ตูมปุ๊บทุเรียนไทยไปไม่ได้แล้วตอนนี้โอ้ กินทุเรียนกันไม่หวาดไม่ไหวไม่รอดแน่เลย <laughs> คุณจะไปตั้งกำแพงอย่างหนึ่งเขาก็จะมีกำแพงอย่างหนึ่งสวนกลับมาเพราะอะไรเพราะว่าสินค้าบางหลายรายการเนี่ยมันไม่ใช่หมายว่าจะต้องซื้อจากคุณเจ้าเดียว สินค้ามันมีจากที่อื่น เพราะนั้นเราจะกีดกันไม่ได้แต่เราวิธีการในการชะลอเนี่ยอย่างเช่น เราสามารถสร้างมาตรฐาน ได้อย่างมอกเงี้ยคุณมีไว้ทำไมคุณมีมอก คุณเอามาควบคุมสินค้าไทยแต่สินค้ามาจากจีนคุณไม่ควบคุมเลย เอาง่ายๆนะมอกเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็ยังไม่ได้ถือว่าเข้มจ๋าเลยนะอย่างยุโรปนี่มาตรฐานเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาอะสร้างมาตรฐานในการชะลอการลุกลาม ทางเศรษฐกิจ คือดีหมดแหละถ้าเกิดสินค้ามันมาถูก เพราะถูกแล้วทุกคนบริโภคได้ถูกหมด แต่ถ้าถูกแล้วคนที่ผลิตสินค้าในประเทศตายเราจะเหลืออยู่รอดไหมเราจะมีเงินมาบริโภคไหม การเติบโตของรัฐเนี่ยมันเกิดจากการผลิตผลิตสินค้าอุตสาหกรรมผลิตสินค้าเกษตรผลิตสินค้าบริการผลิตสินค้าการท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคือต้องผลิตทั้งหมด รัฐถึงจะเติบโตแต่ถ้าเกิดคุณบอกการผลิตทุกอย่างคุณล้มเหลวแล้วคุณเหลืออย่างเดียวคือบริโภคคุณจะเอาอะไรมาบริโภคในเมื่อคุณไม่ได้ผลิต เข้ามาแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามาแล้วทำให้เศรษฐกิจมันเติบโตก็โอเคแต่ถ้าเข้ามาแล้วมาทำลายบางส่วนบางส่วนเติบโตไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราชะลอในด้านการป้องกันแล้วขณะเดียวกันเนี่ยต้องยกระดับ ความสามารถในการต่อสู้ในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของผู้ประกอบการทั้งหมด เนี่ยอุตสาหกรรมอะไรที่ เราสามารถแข่งขันได้รัฐต้องคิดแค่ท่องเที่ยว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 อย่างเดียวเนี่ยนะ ไม่รอดนะ มิติของคนในประเทศไทยอะมันไม่ได้มีแค่เรื่องของการท่องเที่ยว ประเทศไทยไม่ใช่มัลดีฟ ถูกไหมจะได้เออไปแล้วก็อยู่แค่แค่ต้องท่องเที่ยวแหละอุตสาหกรรมอื่นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมเกษตรอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปที่จะต้องจำเป็นต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเนี่ยนะ เพราะว่า เกษตรเนี่ยเป็นสินค้าที่ใหญ่ปริมาณที่ใหญ่แต่แรงจากผลักดัน จี ดี พี มันน้อยนิดเดียว เพราะนั้นเราต้องคิดว่าทำยังไงสินค้าเกษตรเนี่ยจะสร้าง จี ดี พี ได้มากขึ้นเพราะว่าปริมาณคนที่อยู่ในสินค้าเกษตรเนี่ยมโหฬารมหาศาล ถ้าบอกว่าชาวนาต้องขายข้าวผลิตต้นทุนเดือนละ หกพัน เจ็ดพัน แล้วขายได้อยู่แค่ แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งเงี้ยแล้วทำนาปีละครั้งสองครั้งมีกำไรอยู่แค่นี้ต่อตันเนี่ยชีวิตจะไปรอดได้ยังไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องต้องทำยังไงให้มันได้มูลค่าได้สูงกว่านั้นในแง่ของการเกษตรนะแม้กระทั่งอุตสาหกรรมสมัยใหม่อุตสาหกรรมสมัยใหม่เนี่ยก็อย่างที่บอกพอทำอะไรปุ๊บเนี่ยนะประเทศที่เขามี supply ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเนี่ยเขาก็มีหมดทุกอย่างมากกว่าเราอุตสาหกรรมที่ ประเทศนะสมัยใหม่จะแข่งขันได้ต้องเป็นอุตสาหกรรมที่เป็นเทคโนโลยีดิจิตอลเท่านั้น เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะต้นทุนมันเสมอกันแต่สิ่งสำคัญที่จะพัฒนาได้และแข่งได้คือความสามารถของบุคลากร เพราะนั้นอุตสาหกรรมดิจิตอลเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจมากนะ เราพูดไปเถอะ ขึ้นอยู่ว่าคนทำจะมีปัญญาทำไหมเราไม่ได้เป็นคนทำเรามีปัญญาพูดอย่างเดียว <laughs> เออ มันมีอีกเรื่องหนึ่งเออ ถ้าใครได้ยินข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เออไทยแสดงเจตจำนง เข้ากลุ่มบริกกลุ่มบริกนี่เป็นการรวมตัวระหว่าง ใครบ้าง มีจีนมีรัสเซีย
ก็มีรัสเซีย
มีอินเดีย
อินเดีย
เออมีบราซิล สี่ประเทศเนี่ยคุณคิดว่าประชากรเขาเท่าไหร่ จีนกับอินเดียสองประเทศรวมกันก็ สองพันแปดร้อย ล้านแล้วบริกเนี่ยเริ่มต้นมาจากว่าสหรัฐเนี่ยไปคว่ำบาตรรัสเซีย เรื่องของการโอนเงินคือขายของต่างประเทศตั้งแต่เมื่อปีกว่าๆที่แล้วที่รัสเซียบุกยูเครน ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของรัสเซียไม่สามารถขายน้ำมัน ในต่างประเทศได้เพราะรัสเซียก็ยังโชคดีว่าขายน้ำมันให้กับจีนได้แล้วก็แลกเปลี่ยนกัน ต่อมาเนี่ยรัฐก็พยายามก่อตั้งกลุ่ม เพื่อจะทำระบบในการโอนเงินของกันเองนะตอนหลังๆก็มาคล้ายๆว่าเป็นประเทศพัฒนาใหม่เพื่อที่จะมาทำสินค้าแลกเปลี่ยนนะคือวัตถุประสงค์เข้ามาจากการเมืองแหละแต่ก็จะมาพยายามผลักวัตถุประสงค์เรื่องเศรษฐกิจแล้วปรากฏว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ประเทศไทยก็แสดงเจตจำนงเข้าบริดเลย อีกฝั่งหนึ่งก็ ตีอกชกตัวจะเป็นจะตายมันเข้าไปทำไมเลือกข้างอะไรอย่างเงี้ยนะนะ ถามว่าแล้วรัฐไทยคิดยังไง จริงๆเรื่องของการดำเนินการเข้าเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มต้น แล้วรัฐไทยเนี่ยนะ ไม่ใช่ ว่าจะเลือกข้าง เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยถ้าดูให้ดีๆ รัฐไทย ขอเข้ากลุ่ม โอ อี ซี ดี มาก่อนแล้ว แต่กลุ่ม โอ อี ซี ดี เนี่ยเป็นกลุ่มมาตรฐานกลางทางยุโรป เป็นถือว่าเป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว กลุ่มที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจ แม้ประเทศไทยไม่ได้อยู่ในกลุ่ม โอ อี ซี ดี เนี่ยนะ ประเทศไทยก็ทำงานร่วมกับเขามานาน แล้วก็ยื่นขอเข้ากลุ่ม โอ อี ซี ดี ด้วย ผมไม่แน่ใจว่าได้รับการพิจารณาแล้วหรือยังนะ เราอะยื่นขอเข้ากลุ่มนี้ ตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชานะ ไม่ใช่รัฐบาลนี้นะ แม้กระทั่งบริดเราก็ทำมาก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่า ทำมาก่อน แล้วก็ยื่นเมื่อตอนช่วงที่ก่อนนี้นี่ ไทยอะผมมองว่าเขาว่าพยายามจะทำตัวให้เหมือนว่า เป็นชาติเป็นกลาง แต่ตอนนี้เนี่ยความเป็นกลางเนี่ยมันจะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่าง บางอย่างมันเป็นกลางไม่ได้ ก็ต้องต้องดูให้ชัดๆ แต่ถ้าในแง่เศรษฐกิจเนี่ยทำได้ อย่างสิงคโปร์ในแง่เศรษฐกิจเนี่ยเขาเป็นกลางมากนะ เขา subsidize ทั้งทางฝั่งจีนแล้วก็ทางฝั่งอเมริกา แต่ถ้าเป็นเรื่องการทหารเนี่ยตะวันตกล้วนๆ เพราะฉะนั้นสิงคโปร์ถึงชัดเจนว่าสิงคโปร์มี เอฟ สามสิบห้า แต่ไทยไม่ได้ เอฟ สามสิบห้า เห็นไหม อันนี้ก็คือเรื่องทั้งของตัวเราเองด้วยของ โลกด้วยนะ เรื่องสุดท้ายแถมหน่อย เพราะว่า Nvidia ขึ้นเป็นผู้มีทรัพย์สินมากที่สุด แซงหน้า Apple แซงหน้า Microsoft เรียบร้อยเมื่อวันก่อน รู้จัก Nvidia ไหม พอพูดถึง Nvidia เนี่ยนะ ผมนึกถึงสมัยไหนรู้ไหม สมัยผมประกอบคอมพิวเตอร์ <laughs> การ์ดจอต้อง Nvidia <laughs> เห็นไหมว่าพอผมพูดถึง Nvidia เนี่ย พวกนี้ไม่มีใครรู้จักเลย แต่ถ้าเกิดพูดถึง Apple ทุกถึง Microsoft ทุกคนรู้จักหมด แสดงว่า มันมีสิ่งที่เราอ่ะไม่รู้จักแต่เขาสามารถทำการตลาดให้เขาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจได้ มีสินค้าอีกหลายอย่าง เผลอๆเนี่ยไอสิ่งที่คุณใช้หลายๆอย่างเนี่ยนะ Nvidia มันอยู่ในนั้น นะ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังให้รู้ว่ามันมีผลิตภัณฑ์อีกตั้งเยอะแยะ ที่สามารถทำการตลาดให้ใหญ่โตเติบโตได้ เป็นเรื่องฮือฮามากนะ จบ เอาเล่าเรื่องประเภทแบบว่า แปลกใจ แต่บางคนไม่แปลกใจ เพราะไม่รู้จักเลยไม่แปลกใจ <laughs> แต่คนรู้จักเนี่ยแปลกใจ เออไม่